สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยสำหรับวันนี้นะคะเอิญอยู่ที่เต็นท์รถนะคะ เอส พี Center Car ขงเบ้งนั่นเองนะคะร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทยเจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันเลยนะเก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นวันนี้เอิญมากับรถสวยๆนะคะคันนี้เลย Haval นะคะ Jolion หนึ่งจุดห้า Hybrid Pro ด้วยได้รถปี สองพันยี่สิบสอง จดปี สองพันยี่สิบสาม เป็นสีดำนะคะรถสวยมากๆเลยพี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหาหรือสนใจรุ่นนี้อยู่นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสนใจคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะค่างวดตัวรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดสนใจมาดูรถตัวจริงมา test drive ทดลองขับได้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวเอิญจะพาไปดู body นะคะของคันนี้รอบคันกันเลย เอิญพามาดูตัวรถนะคะของคันนี้กันเลยดีกว่านะคะคันนี้มาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ body ตัวรถเดิมๆไฟหน้าเดิมนะคะไม่มีโดนมาไม่แตกร้าวไม่ชำรุดใดๆเลยนะกระจังด้านหน้านะคะเป็นสีดำนะคะตัดด้วยโครเมียมและโลโก้ Haval นะคะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะรถสวยมากๆคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะใครที่อยากเป็นเจ้าของก็โทรมาได้เลยนะพี่ๆนี่ ไฟคู่หน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะคะไม่ชำรุดใดๆเลย มีโลโก้นะคะของตัว แอล อี ดี Premium นะคะ ครบเลยนะนี่สติกเกอร์โลโก้ด้านข้างตัวรถ เอช อี วี นะคะก็อยู่ครบแบบนี้เลย เรามาดูที่ตัวยางกันบ้างคันนี้เป็นยาง สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะเป็นยางของ Goodyear ด้วยนะแล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะเป็นแม็ก two-tone หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย body ของตัวรถนะคะเดิมๆเลยนะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะภาษีมาอีกทีก็หกเก้าเลยด้วยนี่ body ตัวรถเดิมๆเลย กระจกเดิมนะคะ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะเดิมๆติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะรอบคันดำเมี่ยมแบบนี้เลยนี่ เดิมๆเลย จี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะกระจกเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองไม่ชำรุดใดๆเลยด้วยนี่ ล้อแม็กนะคะเส้นที่สองก็สวยๆแบบนี้เลยสภาพดีมากๆเลยด้วยนี่ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะมีโลโก้อยู่ครบเลย Jolion นะคะ เอช อี วี นะคะแล้วก็ด้านหลังมีโลโก้ Haval แบบนี้เลยนะสปอยเลอร์หลังนะคะไฟเบรกดวงที่สามตัวไล่ฝ้านะคะที่ปัดน้ำฝนนะคะ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะอยู่ครบเลยด้วยสวยมาก มีในส่วนตัวกันชนด้านหลังนะคะไฟเบรกดวงที่สามไฟทับทิมหนึ่งดวงนะคะตรงกลางด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์สามดวง นี่ กล้องนะคะกล้องด้านหลังให้มาครบเลยท้ายตัวรถคันนี้จะเป็นแบบ ไม่ไฟฟ้านะคะเป็นท้ายเดิมนะคะแล้วก็มาพร้อมพื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณสามใบจุกๆเลยนะนี่ด้านหลังตัวรถนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับนี่เลยชุดปะยางอะไหล่นะคะ ให้มาครบเลย ใหม่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญสลึงนะคะอยู่ครบนะคะ หัวน็อตท้ายเดิมนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ออกรถกับเอิญรับประกันได้ที่นี่รับประกันโครงสร้างให้ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังด้วยนะนี่เล่มอยู่ครบ หัวน็อตนะคะ เดิมๆน็อตเดิมๆแบบนี้เลยน็อตโช้คนะคะ ก็เดิมนี่รายละเอียดโครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ มาดูตัวรถจริงได้เลยนะคะ สามารถทดลองขับได้ด้วย หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ของเอิญมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะ นี่ กระจกเดิมกระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกเดิม ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ รอบคันเลยด้วย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็โลโก้ซ้ายขวาอยู่ครบนะคะ ของตัว เอช อี วี นะคะ ตัวยางนะคะ คันนี้เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ พี่พี่ขายยางติดตัวรถเลยด้วย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อหาเอิญได้เลย เดี๋ยวเอิญพาไปชมภายในตัวรถของคันนี้กันเลยค่ะดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะคะ คันนี้มาพร้อมกับคอนโซลนะคะ ด้านข้างเป็นลายไม้ กระจกออโต้ทั้งสี่บาน มีตัวล็อกเด็กนะคะ กระจกแบบไฟฟ้าพับไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็เซ็นทรัลล็อกล็อกปลดล็อกลำโพงด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี่บอกเลยว่าแต่งมาสวยมากๆโฉบเฉี่ยวมากๆเลย ภายในตัวรถของคันนี้นะคะ มาพร้อมเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะคะ มีโลโก้ Haval อยู่ครบเลยนะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของตัวฝั่งคนขับนั่นเอง เรามาดูด้านในกันบ้าง ออปชันนะคะ อันนี้เดินลงขาวการเลื่อนนะคะ รายละเอียดต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ครบเลย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ซ้ายขวาเลยนะ แล้วก็หุ้มหนังนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีดำแบบนี้เลย นี่ จอทัชสกรีนด้วยนะคะ คันนี้สวยมาก จอทัชสกรีน แล้วก็เพิ่มเสียงปรับเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลย คันนี้นะคะสามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ จอ Android นะคะ แล้วก็มีให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะทุกคน มีในส่วนตัวรับสายวางสายได้ด้วย นี่ตัวแอร์ปรับออโต้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากเพียงเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็หมุนไปด้านซ้ายก็จะไป D และ แล้วก็หมุนด้านขวา R หมุนด้านซ้ายไป R หมุนด้านขวามา D นะคะ นี่ สวยมาก มีช่องวางแก้วให้ด้วยอีกสองฝั่งนะคะ ด้านในตัวรถมีที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย ตรงนี้สภาพดีมากๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารถสวยมากๆ ตัวเบาะนี่คือไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองไม่ชำรุดใดๆเลยด้วย มาพร้อมกับเพดานด้านบนนะคะ มีที่ใส่แว่นตาให้อีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลย ไฟนะคะ แอล อี ดี สวยมากๆ ที่บังแดดตัวรถนะ นี่มีไฟให้ด้วยนะคะ แต่งหน้าได้เลยสะดวกสบาย แล้วก็มีที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ เผื่อลูกค้าอยากจะเอาไปติดตั้งกล้องเพิ่มนะคะ คันนี้ก็ให้มาถือว่าครบจบเลย สนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของมาดูรถได้นะคะ ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ใครที่สนใจคันนี้โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า ได้เลยนะคะ ราคาคันนี้ถือว่าดีมากๆเลยเพียง ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยมากๆ เห็นไหมลูกค้าจ๋าใครชอบนะคะ ก็รีบติดต่อทักมาหาเอิญได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเอิญได้เลยนะ นี่สวยมาก เดี๋ยวเอิญพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่า เราไปชมห้องเครื่องกันเลย เอิญพามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ให้ดูเลยด้านหน้านะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่นะคะ มาพร้อมหัวน็อตมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่แบบนี้เลยนะ เพื่อที่พี่ๆจะได้มั่นใจนะคะ ว่ารถไม่มีโดนมาแน่นอน สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้เลย ไฟด้านหน้านะคะมีรายละเอียดต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน รายละเอียดนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็ถือว่ากระดุมติดยังอยู่ครบนะคะ นี่หัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอด น็อตเดิมนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ ต่างๆ ก็อยู่ครบ แผ่นกันความร้อนนะคะ ให้มาก็อยู่ครบแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ทางด้านขวานะคะ นี่ ให้เห็นรายละเอียดต่างๆกันเลยนะคะ ว่ารถสภาพดีมากๆ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังมาแน่นอน รถถูกกฎหมายนะคะ นี่คันนี้ก็เป็นตัวไฮบริดด้วยนะพี่ๆ คันนี้ไม่หกหมื่นนะคะ เป็นตัวไฮบริดแล้วก็บอกเลยว่าเครื่องเขาเงียบมากๆเลยด้วย ใครที่แบบว่าอยากมาดูตัวจริง หรือไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ให้เพื่อนที่อยู่ใกล้นี้นะคะ ก็มาดูได้เลยนะ รถสวยมากน็อตเดิมนะคะ สามารถทดลองขับได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็ติดต่อหาเอิญได้เลยนะทุกคน นี่สวยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน พามาชมคันนี้แล้วนะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ ออกรถเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฟรีค่าดำเนินการให้นะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วย แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้อีก สาม เดือนเลย ครอบคลุมทั้งคันเลยนะคะ สนใจคันนี้โทรหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ ไว้เจอกัน